รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับเราสองคนดิฉันดลดีชัยสมบัติค่ะ
ค่ะดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกัญญา
สวัสดีค่ะคุณดลดีแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
เราไม่เจอกันมา2สัปดาห์เนาะ
ใช
ดิฉันไม่ค่อยสบายวันนี้ก็เสียงยังไม่ค่อยดีเลยนะคะ
่
ช่วงนี้โดนฝนทุกวันเลยคุณกัญญา
แต่ดิฉันยังไม่สบายอยู่
หนักกว่าดิฉันใช่ไหม
คือก็อาจจะเป็นอาการของคนแบบเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วอากาศก็เปลี่ยนเยอะเลย
ใช่
ฝนก็ตกทุกวัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตากฝนทุกวัน
ก็โดนทุกวันเหมือนกัน
ใช่ไหมนะก็
เล็กน้อยก็
หลายทุกท่านแฟนคลับรายการเราก็ เป็นห่วงนะเป็นห่วง่ก็ดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
ช่วงนี้อาจจะแบบไข้หวัดใหญ่ก็ระบาดใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังกันนะ แต่ว่าเรายังไม่เป็นไข้หวัดใหญ่นะ
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
เราแค่แบบแพ้อากาศนะคะงั้นเสียงก็อาจจะอู้อี้นิดนึงนะคะ
อ่ะ
ถ้าเกิดว่ามีไอมีอะไรแซมต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะ
ค่ะ ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ คุณสุจิตาสูนะคะ
เข้ามาแล้วแฟนคลับเรา
คุณวรเมธยอดเพชรนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้
ค่ะ
หลังจากที่ไม่ได้แจกของมา2สัปดาห์ วันนี้จะกลับมาแจกอีกแล้วนะคะเพราะว่าเรายังมีแก้วน้ำนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นแก้วน้ำอะไรนะ
เก็บอุณหภูมิได้
ใส่ได้ทั้งร้อนทั้งเย็นใช่ไหม
น้ำร้อนน้ำเย็นใช่ค่ะ
ที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท SCG Chemical จำกัดมหาชน ยังมีแจกอยู่นะ
ค่ะ
อังคารนี้ก็แจก อังคารหน้าก็แจกนะคะ
ค่ะ
แล้วคำถามง่ายมากเลย ง่ายมากเลย
เออ ถามเลยไหมจะได้มีเวลาไปหาคำตอบอ่า
เผื่อมาตอบในไลฟ์สดเราใช่ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าก็ต้องขออนุญาตเหมือนเดิมนะ
อ่าว่า
ขอสงวนสิทธิ์สำหรับคนที่ยังไม่เคยได้รับรางวัล
ค่ะ
กล่องข้าว
ค่ะ
กับ
แก้วน้ำ
แก้วน้ำนะคะเพราะว่าเราอยากแบบกระจายให้ท่านอื่นด้วยนะคะ
ค่ะ
งั้นเราถามเลยนะเดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์
เหมือนเดิมเออ
ไปอ่านได้เลยนะอ่านปุ๊บตอบได้ปั๊บเลยนะคะ
ค่ะ
ถามเลยแล้วกันว่า SCGC นะคะเขาจับมือกับบริษัทใด ในการพัฒนาบรรจุภัณฑ์อาหารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ย้ำว่าต้องตอบให้ครบทั้งหมดนะคะ
อือฮึค่ะ
ตอบมาบริษัทใดบริษัทหนึ่งไม่ได้นะ
ไม่ได้นะเออ
ถามคำถามทวนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
SCGC จับมือกับบริษัทใดในการพัฒนาบรรจุภัณฑ์อาหารที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เราปักหมุดไว้ให้เดี๋ยวเข้าไปอ่านตามลิงก์ได้เลยนะคะ
เรียบร้อยแล้วเออ ค่ะ
แล้วก็ตอบมาให้ครบนะตอบบริษัทใดบริษัทหนึ่งไม่ได้นะ
เออคือขอใบ้ได้ไหมว่าต้องเป็นสองบริษัท
สองบริษัทนะ
เออ ใช่ใช่
ตอบบริษัทใดบริษัทหนึ่งไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ใครตอบถูกต้องครบถ้วน2ท่านแรก
และยังไม่เคยรับรางวัลของเรา
กล่องข้าวกับแก้วน้ำ
อ่าเออ ค่ะ
2ท่านแรกนะคะให้ไปเลยส่งถึงบ้านเลยนะ
ค่ะ
มาแล้วนะคะ
โอ้โหเออสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
หลายท่านมาแล้วสวัสดีทุกท่านเลยนะคะขอบคุณมากเลยที่ติดตามรายการของเรา วันนี้มาดูข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงพลังงานที่เอามาฝากกันดีกว่าตอนนี้ก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเดินหน้าเต็มที่เลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ ราคาพลังงานเรื่องความมั่นคงด้านพลังงาน
ค่ะ
ล่าส
เออุ
ดก็ออกมาพูดอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
คุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานออกมาพูดถึงเรื่องค่าการตลาดน้ำมัน
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีการพูดเรื่องค่าการตลาดน้ำมันเยอะนะว่าเอ้ยบริษัทน้ำมันเนี่ย
อือฮึ
ค้ากำไรเกินควรหรือเปล่าได้ค่าการตลาดสูงเกินไปหรือเปล่า
ได้สูงเกินไปหรือเปล่า เออ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพ.เนี่ยเขาจะทำค่าการตลาดอ้างอิง
ค่ะ
ว่าไม่เฉลี่ยแล้วเนี่ยไม่ควรเกิน2บาท ต่อลิตร
ค่ะ
นะ2บาทต่อลิตรนะคะ
ตอนนี้ใช่ค่ะเออ
ถ้าเกินจากนี้ไม่ใช่แล้วแล้วก็มีการขอข้อมูล บริษัทน้ำมันว่าจริงๆแล้วเนี่ย ค่าการตลาดน้ำมันที่แท้จริงเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่นะคะอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยคือบริษัทน้ำมันเนี่ยก็แจ้งมาตลอดว่าไม่เกิน
ค่ะ
2บาทต่อลิตรแต่ทีเนี้ยคุณพีระพันธุ์บอกว่าแจ้งมาจริงแต่ไม่ได้มีการโชว์ข้อมูลที่แท้จริงว่าไม่เกิน2บาทต่อลิตรจริงหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเดินหน้า จะเดินหน้าขอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขอข้อมูลบริษัทน้ำมัน
อืม
ว่าให้โชว์เรื่องค่าการตลาดให้หน่อยนะคะจริงๆแล้วไม่เกินจริงหรือเปล่าแล้วจริงๆก็คือไม่ใช่เฉลี่ยทุกผลิตภัณฑ์ไม่เกิน2บาทนะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่า
ทุกผลิตภัณฑ์แต่ละประเภทนะต้องไม่เกิน 2บาทต่อลิตร
เออ 2 บาทต่อลิตรเออ
เพราะอะไรเพราะถ้าเกิดว่าพบว่าเกิน2บาทต่อลิตรจะกดลงมาให้ไม่เกิน
เออ เออ
แล้วเอาส่วนต่างนั้นนะมาลดราคาน้ำมันอีก
มาลดราคาขายปลีกใช่ไหมอา ค่ะ
แต่ทีเนี้ย ประเด็นคือมีคนถามว่าถ้าไปทำอย่างนั้นเนี่ยมันทำได้หรือเปล่า
เออ
เพราะว่าหนึ่งเลยมันเป
มันเป็นการค้าเสรี
็นการค้าเสรี
เออ ค่ะ
แล้วมันเป็นความลับทางการค้าของผู้ค้าน้ำมัน
อา ใช่
เขาจะเอาตัวเลข
ๆมาบอกเราเหรอเออ
ต้นทุนเนี่ย มาโชว์ไม่ได้
เออใช
คุณพีระพันธุ์ก็บอกว่า
่
ตลาดเสรีแต่ น้ำมันเป็นสินค้า ที่เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นสินค้าสำคัญที่ควรจะต้องตรวจสอบดูแลต้นทุน
เปิดเผย เออเปิดเผยได้ใช่ไหม
เพื่อไม่ให้เอาเปรียบประชาชน
เออใช
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ต้องรอดูต่อว่า
่
จะเดินหน้าได้ขนาดไหนนะคะเพราะที่ผ่านมาเปิดเผยไม่ได้เลย <laughs> นะคะ
ใช่แต่ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ท่านพูดมาตั้งแต่แรกแล้วนะว่าจะแบบเน้นเรื่องของความเป็นธรรมใช่ไหมให้พลังงานเนี่ยมีความเป็นธรรมแล้วก็ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ในราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนะแล้วก็เป็นธรรม
ค่ะ นะคะ มีหลายท่านตอบเข้ามาแล้วบางท่านก็ตอบครบบางท่านก็ตอบไม่ครบนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเลือกให้2ท่านแรกที่ตอบครบถ้วนถูกต้องแล้วก็รวดเร็วที่สุดและยังไม่เคยได้รับรางวัลกองข้าวแล้วก็กระบอกน้ำในรายการของเรานะคะ
ค่ะ
มาต่อกันนะคะอีกหนึ่งข่าว
เรื่องของสถานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงบ้าง
เรื่องของการดูแลราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลในประเทศนะคะ
ค่ะ ดิฉันติดกองทุนบอกว่าเอ๊ะตอนนี้ยอดเป็นเท่าไหร่แล้วติดลบเท่าไหร่แล้วเพราะว่า
อย่าไปติดตรงนั้นอย่าไปติดตรงนั้นติดว่าราคาเท่าไหร่ดีกว่า
จริงเหรอ อ๋อดีกว่าใช่ไหมค่ะ
นะคะ ก็คุณวิศักดิ์วัฒนศักดิ์ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าสกนช.เนี่ยก็ออกมาเปิดเผยว่าคาดว่าสิ้นปีนี้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงจะติดลบแล้วค่ะ
ค่ะ
90,000 ล้านบาทหรือประมาณ 100,000 ล้านบาทแล้ว
อันนี้สูงสุดหรือยัง ที่เคยติด
ไม่เคยสูงกว่านี้เคยสูงกว่านี้
แสนกว่าล้านเนาะ
130,000 ล้านบาทก่อนหน้านี้
ใช่ไหม อ่าใช่ช่วงที่ราคาน้ำมันขึ้นไปสูงมากๆใช่ค่ะ
สูงๆใช่แล้วก็ต้องตรึงราคาน้ำมันยาวนานช่วงนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่าอันเนี้ย ทำตัวเลขจากการประมาณการที่คาดว่าจะต้องเอาเงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมาชดเชยราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลในประเทศให้ไม่เกิน30บาทต่อลิตรจนถึงสิ้นปีนี้นะคะ
ค่ะ
คือตอนนี้ราคาน้ำมันเนี่ยมันอยู่ประมาณ31บาทจุด994นะถ้าจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
94ก็คือไม่ขออภัยค่ะ29บาทจุด94โอ้ย31บาทเฉยเลยดิฉันตายแล้วก็คือตึงให้ไม่เกิน30บาทต่อลิตรนั่นแหละนะ แล้วทีนี้เนี่ยตอนนี้กองทุนน้ำมันเนี่ยก็ต้องมีการไปกู้เพิ่มกู้เงินเพิ่มเพื่อมาเสริมสภาพคล่องไปกู้เงินมาแล้วนะคุณ
ค่ะ ค่ะ
50,333 ล้านบาท
เออ
จากก่อนหน้านี้กู้ไปแล้ว 55,000 ล้านบาท
ค่ะ
ไปกู้มาจากไหนมาจากธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารกรุงเทพ
ธนาคารเออ ธนาคารกรุงเทพอืม
แต่เพียงแต่ว่ายังไม่ได้เบิกเงิน
คือเงินเขาก็จะเบิกในช่วงเวลาที่จำเป็นที่เหมาะสมอ่อกมาเนาะ
ยังอยู่ ใช เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพอเบิกเงินปุ๊บดอกเบี้ยนับหนึ่งทันที
อ๋อ
หนี้นับหนึ่งทันที
ค่ะ
ดังนั้นช่วงไหนจะใช้ก็ไปเบิกออกมา
ค่อยเอาเงินออกมาเนาะ
แล้วดอกเบี้ยระยะเวลาในการจ่ายคืนมันจะเป็นเทอมตามการเบิกเป็น
เบิกเงินออกมาเมื่อเงินออกมาเออ
จำนวน ใช่เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เบิกทั้งจำนวน
ค่ะ
50,000 ล้านบาทเขาจะเบิกเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำแผนละเตรียมทำแผนเสนอรัฐบาลแล้วว่าหลังจากสิ้นสุดมาตรการตรึงราคาวันที่31ธันวาคมนี้เนี่ย รัฐบาลจะยังตรึงอยู่ที่ไม่เกิน30บาทต่อลิตรไหม
อือฮึค่ะ
หรือขยับขึ้นมาไม่เกิน32บาทต่อลิตรหรือลดต่ำกว่านั้น <laughs> จะทำเป็น scenario ไปมีทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นต้องใช้เงินจากกองทุนชดเชยราคาน้ำมันเท่าไหร่ภาษีสัมปทานมิตรจะต้องปรับลดลงเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็ไปให้รัฐบาลเลือกถ้ารัฐบาลเลือกว่าจะต้องใช้มาตรการภาษีต่อเดี๋ยวกองทุนก็ต้องไปคุยกับ กรมสรรพสามิต
ทางกระทรวงการคลังเนาะเออว่าจะลดต่อได้ไหม
ใช่ว่า จะลดเท่าไหร่เนี่ยลดยังไงอะไรอย่างนี้แต่ยังไม่ได้คุยตอนนี้นะเพราะว่าต้องสิ้นสุดมาตรการวันที่ 31ธันวาคมนี้ก่อน
เออ ยังยังยัง ค่ะ ใช่แล้วพอคุยเสร็จแล้วก็ต้องมีขั้นตอนต่อก็ต้องเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีใช่ไหมบัตรออกมา
ตอนนี้ ใช่ ใช่แล้วก็ประกาศออกมาแล้วก็ทำโอ้ยหลายอย่าง
ขั้นตอนเนาะใช่ค่ะ
นะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ คุณกัญญาถามใช่ไหมว่า
เออ
เคยติดลบสูงสุดเท่าไหร่
ค่ะ
เคยติดลบสูงสุด 130,000 ล้านบาทในช่วงปลายปีที่แล้ว
อือฮึ
<laughs> แต่ว่ากองทุนน้ำมันเนี่ยก็ทำโน่นทำนี่ทำนั่นนะทยอยจ่ายเงินคืนไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
การติดลบอะลดลงมาเหลือประมาณสัก 49,000 ล้านบาท 49,000 ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ คือกองคุณรู้ไหม กองทุนน้ำมันเนี่ย มีการปรับลดราคาดีเซลไปรวมทั้งหมด7ครั้งนะ
อือฮึค่ะ
7ครั้งนะจาก35บาทต่อลิตรมาเป็น32บาทต่อลิตรจนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่30บาทต่อลิตรเนี่ยไปจนถึงสิ้นปีนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
7ครั้งทีเดียวนะส่วนก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือว่า LPG เนี่ยก็ยังรักษาเสถียรภาพราคาขายปลีกให้อยู่ในราคาที่เหมาะสมต่อไปณตอนนี้ก็คือ ถัง15กิโลกรัม ไม่เกิน
ยี่
432บาท
เออ
423บาท
423 บาท
423บาทต่อถัง15 กิโลกรัมนะคะ
ค่ะ เออ
ซึ่งอันนี้ก็ตรึงถึงสิ้นปีเหมือนกันตรึงถึงสิ้นปีเหมือนกัน
ค่ะ
หลังจากสิ้นปีนี้จะเอายังไงต่อว่ากันแต่ ฐานะสุทธิของกองทุนน้ำมันนะคะณวันที่1ตุลาคมปีนี้นะ ติดลบอยู่ที่ 65,732 ล้านบาท
ค่ะ
ยังไม่ถึง 130,000 ล้านบาทนะ
ยัง
สิ้นปีนี้ก็ประมาณการแค่ว่า
เออ
90,000 ล้านบาทถึง 100,000 ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ 65,732 ล้านบาทเนี่ยจะแบ่งเป็นบัญชีน้ำมันเนี่ยติดลบอยู่ที่ 20,806 ล้านบาท บัญชี LPG ติดลบอยู่ที่ 44,926 ล้านบาทนะคะ
ค่ะ ก็มีการคาดการณ์ด้วยนะทิศทางการดำเนินงานราคาน้ำมันในปีหน้านะคะ
อ๋อ อ๋อมีการประมาณการอยู่เรื่อยๆ
มองไว้แล้ว มองไว้แล้วว่าราคาปีหน้าจะเป็นยังไงเขาก็มองประมาณต้น
อันนี้ราคาน้ำมันดีเซลนะ
เดือน ใช่ประมาณเดือนตุลาคมปีนี้เนาะไปจนถึงเดือนกันยายนปีหน้า
เป็นราคาเฉลี่ยนะ
ใช่ใช่ค่ะมองว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ115ถึง130เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยยังคงมีความผันผวนเนาะ
อือฮึ
จากปัจจัยเสี่ยงที่เกี่ยวข้องนะคะ
ค่ะ
ก็อย่างเรื่องของการปรับลดอัตราการผลิตน้ำมันของกลุ่ม OPEC
อือฮึ
แล้วก็กลุ่ม OPEC Plus นะคะเรื่องของปัญหาดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐด้วยที่
อือฮึ ค่ะ
ยังคงสูงอยู่แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังชะลอตัว
อืม ค่ะ นะก็แต่ว่าเดี๋ยวสวนช.เขาก็ต้องมีการทบทวนแผนยุทธศาสตร์นะ
ค่ะ
5 ปีนะเขาจะทำงวดนี้ทำ5 ปีเลยปี 2568 ถึงปี 2572 เพราะว่ามันจะมีไอ้นี่ไงเรื่องการชดเชยราคาน้ำมันเชื้อเพลิงชีวภาพ
อ๋อ
คืออะไรก็คือน้ำมันที่มีส่วนผสมของพวกแก๊สโซฮอล์ไบโอดีเซลอะไรอย่างเงี้ย
เออ ที่เราเอาเงินเอาไปอุดหนุน
ใช่
ค่ะ
อุดหนุนเพื่อให้น้ำมันพวกนี้สามารถแข่งขันกับน้ำมันที่ไม่ผสมได้นะคะซึ่งมันจะมีระยะเวลาว่าจะให้ชดเชยต่ออีก2ปีแล้วก็บวกอีก2ปีซึ่ง2ปีแรกเนี่ย
ค่ะ
มันจะสิ้นสุด ปี 24 กันยายนปี 2567 หลังจากนั้นก็ต้องดูว่าอีก2ปีเนี่ยจะต่อไปถึงปี 2569 ไหมนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องมาปรับยุทธศาสตร์กันนะคะก็ต้องมาดูนะคะ อ่ะข่าวสุดท้ายปิดท้ายกันโหวันนี้ต้องบอกเลยว่ามีคนเล่นเกมเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ตอบถูกเยอะมากๆเลย
ขอ ใช่ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ
ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะเดี๋ยวเราประกาศรายชื่อนะ2ท่านแรกนะคะที่ตอบถูกครบถ้วนแล้วก็ไวที่สุดนะคะแล้วเราก็
ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังไม่เคยได้รับรางวัล
ไม่เคยได้รับรางวัลถูกต้อง
ต้องย้ำตรงนี้นะ
แล้วเราก็ทัก inbox เข้าไปนะคะส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยไม่ต้องห่วงอังคารนี้ไม่ทันนะตอบถูกหรือไม่ทันอังคารหน้า
วันพฤหัสบดี
อ่ะ
มีไหม
วันพฤหัสบดีไม่มีอะคุณ
อ๋อวันนี้วันพฤหัสบดีแล้ว
วันนี้วันพฤหัสบดีขออภัยนะคะ
ขออภัยค่ะ
วันอังคารหน้ามีอีกเราแจกอีก2ใบนะไป
อ่าใช่ ค่ะ
รอเล่นเกมได้เลยกติกาเหมือนเดิมนะกติกาเหมือนเดิมเลยใครที่ได้รับรางวัลไปแล้วอยากจะตอบเล่นๆเป็นแนวทางให้คนอื่นคือหลายท่านนะน่ารักมากเลยแฟนคลับรายการเราเนาะได้รับรางวัลไปแล้ว
แต่ว่าก็ตอบ
มาช่วยตอบมาช่วยตอบนะคะมาช่วยตอบ
ใช่ให้เพื่อนลอกกันบ้าน
ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
บางคนนี่ก็ลอกกันเป็นแถวเลยนะ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่ะไปปิดท้ายกันนะคะอีกหนึ่งเรื่องดีๆนะคะเพราะว่าระบบท่อขนส่งน้ำมันเนาะไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้วนะคะท่อส่งน้ำมันเนี่ยเป็นของใครเป็นของบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนนะคะซึ่งเขาไป ร่วมทุนนะ ดำเนินงานไปถือหุ้นอยู่ประมาณ 44.6% ไปร่วมกับ
ค่ะ เออ
อีกหนึ่งบริษัทนะคะทำบริษัทไทยไปป์ไลน์เน็ตเวิร์กจำกัดขึ้นมาหรือชื่อย่อก็คือ TPN นะคะก็ทำตัวเนี้ยวางท่อขนส่งน้ำมันไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็ตอนนี้เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้วนะคะเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะเออใช่
ซึ่งพอเปิดท่อขนส่งน้ำมันแล้วเนี่ยมันก็ไปลดไอ้เรื่องของการขนส่งน้ำมันโดยรถขนส่งน้ำมันใช่ไหม
เออใช่ก็ลดการปล่อยก๊าซ
ก็ เรือนกระจกใช่ไหม
คาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
แล้วก็อันเนี้ยต้นทุนก็จะดีด้วยเพราะว่าไปทางท่อไง
ค่ะ
นะคะ ทีนี้คุณเทพรัตน์เทพิทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ EGCO Group เนี่ยก็บอกว่าการเปิดให้บริการระบบขนส่งน้ำมันทางท่อไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็จะมาช่วยเสริมทัพธุรกิจพลังงานที่เกี่ยวเนื่องนะคะในกลุ่มธุรกิจเชื้อเพลิงและสาธารณูปโภคของ EGCO Group นะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะช่วยลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 80,000 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปีทีเดียว
เยอะพอสมควรเนาะเออค่ะ
เยอะมากค่ะ แล้วคาร์บอนเครดิตเนี่ยจะมาเป็นของผู้ใช้บริการระบบขนส่งน้ำมันทางท่อแล้วก็ของคลังน้ำมันของ TPN ด้วย
อาก็สามารถนำไป
เอาไปเคลมได้
ใช้เป็นเครดิตได้อา
ซื้อขายได้นะคาร์บอนเครดิตเนี่ยนะคะ
ค่ะอา ค่ะ
แล้วก็ยังสอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวของ EGCO Group ด้วยในการที่จะบรรลุการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero นะคะภายในปี 2593 หรือปี
593 หรือว่าปี 2030
2050ค่ะ
อ๋อขอโทษค่ะ 2050
2050 นะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ย โครงการนี้ยังเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศแล้วก็สอดคล้องกับนโยบายการส่งเสริมของภาครัฐด้วยนะคะเพื่อที่จะรองรับความต้องการใช้น้ำมันที่เพิ่มขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยจะช่วยลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งน้ำมันมายังภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงลดปัญหาจราจรด้วย
ค่ะ เออ ก็
แล้วก็อุบัติเหตุบนท้องถนนด้วย
อ่าใช่
แล้วก็ช่วยลดเรื่องของถนนพังด้วยนะคะเพราะรถบรรทุกเนี่ยน้ำหนักจะเยอะบางทีก็วิ่งไปนานๆถนนก็อาจจะทรุดโทรมเสียหายได้คุณรู้ไหมค่าทำถนนค่าซ่อมถนนเนี่ย
ค่ะ ปีหนึ่ง
มันแพงมากเลยนะมันใช้เงินงบประมาณสูงมากนะคะอืม
ค่ะ มหาศาลนะใช่ ก็เห็นบอกว่าทาง TPN เนี่ยเขา
อือหือ
ทำธุรกิจท่อขนส่งน้ำมันนะคะไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะ
ค่ะ
โดยนะคะคือมีระยะทางรวมเนี่ย
อืม
342กิโลเมตรนะ
อือหือ
แล้วก็มีการขนส่งสูงสุดต่อปีนะคะอยู่ที่ 5,443 ล้านลิตรเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังจะเชื่อมต่อคลังน้ำมันของบริษัทท่อส่งปิโตรเลียมไทยจำกัดหรือว่าแท็บรายด้วยนะคะที่จังหวัดสระบุรีเนาะ
อือหือค่ะ ค่ะ
ไปยังคลังน้ำมันขนาด
อืม
157 ล้านลิตรของ TPN ด้วยที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะถือว่าเป็นคลังที่มีความทันสมัยแล้วก็มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยทีเดียว
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ก็กลุ่มลูกค้าของบริษัทก็พวก บริษัทค้าปลีกน้ำมันชั้นนำหลายๆหลายๆบริษัทในประเทศนะคะลูกค้าหมดเลยนะคะ
อ่า ค่ะ
อ่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่เรานำมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะมีไลฟ์สดนะผ่าน Facebook Fanpage นะคะทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสบดีนะคะ
เออ ค่ะ
ตั้งแต่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ
ก็บวกลบนิดหน่อยเนาะ
ใช่ แล้วก็สามารถติดตามย้อนหลังได้นะคะ บางท่านอาจจะไม่สะดวกมาดูไลฟ์สดนะคะ
ดูไม่ทัน
ก็ไปดูใน YouTube Channel ก็ได้
ค่ะ
เรามีช่อง Energy Time Online นะคะ ไปดูย้อนหลังได้
ค่ะ
ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันนะคะ
ค่ะ
หรือท่านไม่อยากดูไปติดตามย้อนหลังได้ที่ Podcast ก็ได้นะคะ
เออ ก็ได้ฟังเสียง
เรามี Podcast เนี่ย เราขึ้นไว้ละให้ท้ายรายการ หรือเข้าไปจิ้มจากอันนี้ก็ได้
ค่ะ
ไปคลิกนะ คลิกลิงก์จากอันนี้ก็ได้ www.energytimeonline.com นะคะ
ค่ะ
ในเว็บไซต์ของเราข้างล่างก็จะมีเลย Channel ที่เราออกอากาศทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น
เออ
YouTube Channel เป็น
ฟังย้อนหลังได้ดูย้อนหลังได้
ใช่ เป็น Podcast นะคะ แล้วยังมีช่องทางอื่นอีกนะคะ Twitter Instagram TikTok
TikTok
นะคะ กดติดตามกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมวันนี้วันพฤหัสบดีใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้แจกแก้วน้ำ2ใบ วันอังคารแจกอีก2 ใบนะคะ
สองใบ
อย่าลืมติดตามกัน แล้วก็วันพฤหัสบดีก็เป็นไลฟ์สดปกตินะคะ
ค่ะ
วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร E20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน